มา
สวัสดีครับ คนหลังเขานะครับผมวันนี้ก็พาทุกคนมาตีข้าวบนดอยนะครับผม ตอนนี้ก็ผมก็อยู่ที่ไร่ที่บนดอยแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ รอบๆไร่ก่อนนะครับผม นี่ก็คือบรรยากาศ ตอนนี้นะครับผม ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับผม ตรงนี้ก็ เตรียมพื้นที่ตีข้าวแบบโบราณนะครับผม เราตีแบบ บนดอยนะครับ เดี๋ยวก็จะมี ชาวบ้านนะครับผมก็มาช่วยกันนะครับผม ตอนนี้ผมกับพ่อก็ มาถึงก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการตีข้าวแบบบนดอยเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับทุกคนเราจะเอาผ้าเต็นท์มา ปูตรงนี้แล้วก็กางนะครับ กางเพื่อที่จะไม่ให้ข้าวกระเด็นออกนะครับผม เราจะได้ตีข้าว กันได้แบบสะดวกสบายนะครับผม ครับตอนนี้ก็ขุดไว้ เพื่อที่จะเอาผ้าเต็นท์ปู แล้วก็กางสองข้างนะครับ ก็จะยกอันนี้เข้าไป ไปวางตรงกลางนู่นนะครับ ก็ตีกันบนนี้นะครับทุกคน นี่ก็เป็นข้าวที่เราจะมาตีวันนี้นะครับผม นี่ก็เก็บไว้นะครับผม ข้างในนี่ครับ นี่ ผม มีสองกองเลยนะครับผมทีนี้ข้าวไม่ค่อยดีนะครับผม ข้าวไม่ค่อยดีแล้วก็ เพี้ย ลงนะครับผม โอเคเราไปดู ขั้นตอนต่อไปนะครับทุกคนครับ
มันเนี่ย tulang tu buku tulang bu ya potong buku tulang bukan tulang tu sini lang tu lang tulang tu sini lang tu ya tu eh chỉ có tao bu bị liên chớp liên khớp cố luôn mới tàn thì chỉ đấy ít đàm mà tao với bu khô đốm tao với bu gió à mà tao với khô đốm tao với hình tao với khô đốm tao khó nè nè là khó bị bố khô bị khó bị bố khô lần chỉว่าจะกำอันตกว่ากำอันtuจะชกละtuจะชูละจะชกละtuจะชูละตอน คนได้พวกโคแต่คืนคนได้พวกโคแต่ทางคนได้พวกโคแต่เล่นกำแต่นี่นะเออ จือเป็นเปิดพวกลงมือตันเนอะ มันนี่เนาะสักตัวจริงน่าเนาะ
แท่งแรงคายแต่แทงก็เนาะ
เชงขึ้น ยังถือ
ที่ว่าเพียง เลื่อนๆมึงอ่อนที่ก็โอเคอยู่
โอ
ออกตะดาวแต่แหวนดอกรู้
้ กูเสียงกู
โคน่ะออกบ้าหัน
ก็
อืมออกตะดาวแต่เต้าแต่
บุคคลนั่นเลยหมอเพียงไปเชงแต่ไพ่หรือไอ้แต่เนี่ยคือเรามาต้องนาขานี่เนาะ นี่ทุลังดูบุคุยคุยลังดูบุคนทุลังดูบุคุยคุยลังดูบุเช่นี่ลังดูบุทางก็เสียงขานั้นที่เอาคำปิดเนี่ยปิดตั้งคำฟังเนี่ยปิดเปียวคำสองเนี่ยปิดหลังเนี่ยพิแต่ทั้งบางแต่ตื้อพิแต่ตั้งบางเหลือเนี่ยพิแต่ตั้งบางแต่รอดได้เลยนะโนพุทธะพุทธองค์พุทธมาองค์พุทธะพุทธพุทธพุทธทอก ชีวะจะจีนั่นก้ามยามนี่ตกไว้นั่นคำมันจะถูตกตกถูจะถูละตกถูจะถูละตอนนครเดือปูพูดแต่คอนเดือปูพูดเอาคอนเดือปูพูดละ ที่เขาที่เขาบุคคลเอาเอาคำบุคคลเอาเอาเดี๋ยวพูดมือพูดถึงพูดจะเออพูดถึงมือพูดถึงเด้อ ที่เขาพูดเออผมพูดอะไรมึงแต่พี่เห็นโน่นนะเด้อพี่จวนทางฟังวังคือพี่จวนทางฟังวังพี่จวนทางฟังวังเราได้นะ มาทำอ้ามเลย อ้ามจะตกอ้ามตกออกถูจะตกละถูจะถูละจะตกละถูจะถูตอนนครจะปูปูจะหอกคนจะปูปูละ กุมาตากุมาตากำในกูเห่ายคำกูเห่ายเรีย
อยู่ตรงอุ่นเดินเด้ออยู่เลย ไปโชว์เป็นมุบูที่เตะ อุ่นมันไหน เขาบูสินะสัมมารูปโผเออเขาบึกเขาบึกเราดูโผล่มีหรือบัตรคาเด้อ เจ้าที่ที่จะทำเอารูปโผล่จังเด้อ
เดินแต่เราโคเนาะ
มันตะเรเรื่อย
ยุ่งมาตาย
<laughs>
จำไปอยู่ อันน่ะว่าอำเลยแต่หล่อนสอละป้องหล่อนสิ่งนี้ ว่าจีอำเลยป้องหล่อนสิ่งแสงอะไรนี่เหรอคือคุยคือแต่ว่า คือคุย ดอกกว่างเรื่องนี้ เปิดจำ ฝ่ายรู้ไถ่
กว้างได้
ไถ่
อำอุ้ย
ไม่กว่าอันตราย มาตลาด หมดแต่ทำ เนื้อเจ๊แต่ตำลุมอ่ะมัน เดี๋ยวถุงบ้านเด้อ ไม่หลุดนึกละ
อ้าวตรีไม่ตายเอ้
อ่อนน้อยตัวเนี่ยไปชอบนี่
ตัวช่องเลยช่างมึง
ยักษ์เลยจะเล่นคะ
ไปชอบนี่
คู่มา
เอามาอยู่กู โย
ลิงลูกเล่นจะสู้มันไม่สู้ดึม
โอ้เข่งตู้เข่งตู้เข่ง ตู้เข่ง ที่กูตบโคตังองค์ตัวเลยมดตาเพ่งอัลลอฮ์จะเข่งแต่ลงไม่ต้องตันหนังขานี่โยนี่ปุ๊จะจางนี่วังจะคืนปุ๊จะจางนี่วังโย นี่วังแม่น นี่ปุ๊จะจางวังเด็กกล้องอยู่นะทัดนี่วังโซ
รอจันชันมือนี่ก็ป่วนเจออยู่มือ
วัดอันอยู่ขาอันนี้เออ
พมันมาวางแล้ว
ที่ตาปดุนตาหมอตาเพ่งที่แต่องค์ตันเสียงตาลององค์มันมต้องหนาขานั่นเลยองค์ที่ชะนปชูองค์ที่ปุปมะองค์ที่แกปชูองค์ที่ปุปโตกัน
ประมันมาว่าข้องหินหรอ
นี่อยู่ปึกละอ่านี่งาปึกละอยู่นี่อยู่ปึกละอ่านี่งาปึกละคือนี่อยู่ปึกละอ่านี่งาปึกละปวง คนเด็กโป้โคแต่เลยคนเด็กโป้โคแต่ละคนเด็กโป้โคแต่ช้ามันจะบุฉลางสู่กำได้เจนาพูดถึงคำสู่กาพูดคำลาเช้าพูดคำสู่กาพูดคำลาเนื้อพูดมือพูดเผาพูดปุปากพูดมาวะ
เอาแต่แพ็ก เอาชมแพ็กอีกอี อ๋อ
<coughs> ที่ได้เฮวังละปังวังทั้งเฮวังละปังวังหนูเฮวังละปังวังเผยวังละปังหนวง <coughs> เตือไรอยู่ขานี่เนาะ มีทุกตังเถอะเช่นนี่ลังเถอะยาวทุลังเถอะเช่นนี่ลังเถอะขุยทุลังเถอะเช่นนี่ลังเถอะควันก้อยอันนี้นะเออที่กับหมอมาละควันปูโคเอามาควันปูโคดึงเนาะ เขียนอุบดีลองนะเปิ้มาลงดิชานะเปิ้สูอุบดีกูนะเปิ้ทกกำนะเนะจะทกไปละตูจะสูไปละอาจะทกไปละตูจะสูไปละดอน อะคอนเด็กโบโคเด็กคือคอนเด็กโบโคเด็กท่าเนี่ยนะอุบดีชามะตะมะตายกำตั้งแต่ปุแต่ไข่ได้ปันทางที่ตะจุ่มตะเจอตะเจอตะคือตะพงโนตะมือตาเนอ
Bố con tản nó nhiều cái chân qua tao áo đó thì nhiều áo nhiều.
เด็กเด็ก เลย ยานั้นถือ
เขาเคยเขาทูนี่
ไม่ละ
Bắt cái này là hết điểm này.
ตะโคออกข้าวตันที่นาแต่ตาเทิงก็เดินนะต่อ
เขาสู่เราทำไมเด้อถ้าเขาซึม
ไม่ต่อข้าว
โอเคครับทุกคนครับวันนี้ภารกิจตีข้าวก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็
nó chỉ đến cái đó sự
ขนข้าวขนอะไรกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับภารกิจตีข้าวครับผม ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปครับทุกคนครับครับ อี พีนี้ก็
อยู่เขาอยู่กระติ้งแต่น้ำสุรังแต่ลุกอยู่
สวัสดีนะครับทุกคน
ลุกมา